เรื่องของหยวกกล้วย นี่ นี่สับไปให้ คุณหมู นี่เป็นอาชีพของเราสมัยก่อน ปัจจุบันนี้เลื่อนตำแหน่งแล้ว ตำแหน่งนี้เราไม่ได้ทำ ตำแหน่งนี้ต้องยกให้กับ คนรับช่วงต่อ นี่ หยวกกล้วยผสมกับ น้ำข้าว ผสมกับ อาหาร เอาไว้ให้ หมูหมู นี่ นี่เป็นไงเป็นไง สบายดีเลย นี่ถือว่ายังละเอียดนะ สมัยก่อนเหรอ ไม่ต้องกลัว หยาบมาก นี่บอกเลยว่าหยาบจริงๆ เพราะว่า ความขยันมีน้อย ต้องใช้สอยอย่างประหยัด นี่นะคะ บอกเลย ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ กิจกรรมนี้ กิจกรรมสับหยวก เลี้ยงหมู ไม่ค่อยมีแล้ว น้อยมาก นี่ นี่เป็นไงล่ะ สุดยอดมาก นี่ต้องมาหั่นตรงนี้อีก พอหั่นเสร็จก็ต้องมาสับ สับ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  สับให้คุณหมูกิน